โปรดิวเซอร์ยุงชี้ชัดโซเชียลคลิปจุดซังฮี้คล้ายมีคนถูกลากจริงหรือมั่ว วันที่ สามสิบ มีนาคมโปรดิวเซอร์ยุงผู้เชี่ยวชาญด้านคลิปวิดีโอและโปรดิวเซอร์ตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณบนสะพานซังฮี้สองตัวซึ่งเป็นมุมกล้องจากด้านบนมองเห็นลงไปบริเวณแม่น้ำเจ้าพระยากล้องวงจรปิดตัวแรกเป็นตัวที่ก่อนมุดใต้สะพานซังฮี้เพื่อมุ่งหน้าไปที่สะพานพระรามแปดโดยมีการดูสองแบบคือ หนึ่ง ดูแบบขนาดปกติที่ได้รับไฟล์มาจากทีมข่าว สอง ดูแบบอัตราซูม สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณภาพสีปกติไม่มีการปรับแสงซึ่งลักษณะการดูทั้งสองแบบเป็นการดูแบบสโลว์ภาพใช้วิธีการวิเคราะห์เป็นรายวินาทีจากการสังเกตบริเวณท้ายเรือแยกไม่ออกว่ามีคนนั่งอยู่ท้ายเรือหรือไม่เพราะเป็นไฟล์กล้องที่มีความคมชัดต่ำแต่จากการตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับวัตถุที่ถูกลากหากมีการเทียบเกี่ยวกับความเชี่ยวชาญด้านคลิปวิดีโอจะดูจากคลื่นน้ำที่เกิดจากมอเตอร์หรือเครื่องยนต์ของเรือปรากฏว่ามีเพียงหนึ่งเส้นคลื่นน้ำจากการสังเกตคลื่นน้ำเป็นเพราะว่าถ้าหากมีวัตถุถูกลากหรือมัดติดกับท้ายเรือตามที่โซเชียลตั้งข้อสังเกตจะต้องมีคลื่นน้ำเพิ่มฉะนั้นจากการดูกล้องวงจรปิดก่อนที่จะลอดใต้สะพานซังฮี้ไม่พบวัตถุดังกล่าวถูกมัดหรือลากไปจากการสังเกตแบบที่หนึ่งดูด้วยขนาดภาพปกติที่ได้รับไฟล์มาสังเกตจากคลื่นน้ำและท้ายเรือไม่พบสิ่งผิดปกติหรือคนไปนั่งอยู่ท้ายเรือสำหรับคลื่นน้ำเป็นเส้นเดียวแต่จะมีบางช่วงที่คลื่นน้ำมีลักษณะยังคงตีฟองแต่ไม่ได้มีลักษณะคล้ายเหมือนตัวคนตกน้ำสังเกตแบบที่สองดูอัตราการซูมที่ขนาด สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งให้โฟกัสบริเวณท้ายเรือและคลื่นน้ำปรากฏว่าเป็นการดูแบบรายวินาทีลักษณะสโลภาพก็ยังไม่พบความผิดปกติมีเพียงคลื่นน้ำตามท้ายเรือเกิดจากเครื่องยนต์ของเรือเป็นเส้นขนาดใหญ่และคลื่นขนาดเล็กปีกซ้ายขวาของเรือแต่ก็ยังไม่พบความผิดปกติหรือแม้แต่การสังเกตแบบปรับสีให้เป็นลักษณะขาวดำให้ดูมีความคมชัดและแยกเส้นน้ำได้มากยิ่งขึ้นพร้อมทั้งมีการซูมอัตรา เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ ปรากฏว่าก็ยังไม่พบความผิดปกติแต่จะมีลักษณะเงาแสงอยู่บริเวณท้ายเรือเป็นเงาสีขาวจุดดังกล่าวก็ไม่สามารถยืนยันได้ว่าเป็นตัวคนแต่ถ้าหากเป็นตัวคนจริงมีการตกน้ำหรือถูกลากก็จะต้องมีคลื่นน้ำเพิ่มอีกโปรดิวเซอร์ยุงเปิดเผยว่าจากการวิเคราะห์ในวันนี้ได้มีการเทียบภาพวงจรปิดมุมก่อนที่จะลอดสะพานเป็นภาพที่มีความคมชัดต่ำแต่เมื่อลอดสะพานแล้วจะเห็นรายละเอียดที่ชัดเจนมากขึ้นการวิเคราะห์ในวันนี้ตั้งสมมุติฐานเป็นไปตามที่โซเชียลตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับวัตถุบางอย่างที่อาจจะตกท้ายเรือหรือถูกลากด้านหลังเรือสปีดโบ๊ทยืนยันว่าสิ่งที่วิเคราะห์ในวันนี้ไม่พบความผิดปกตินอกจากเงาแสงและคลื่นน้ำแต่ในฐานะที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านวิดีโอ ย้ำกับสังคมว่าไม่ได้เป็นการชี้นำแต่วิเคราะห์จากสิ่งที่เห็นซึ่งถ้าหากมีวัตถุถูกลากท้ายเรือตามที่ถูกตั้งข้อสังเกตจะต้องมีคลื่นน้ำเพิ่มนอกจากนี้กรณีเจ้าหน้าที่ตำรวจและชุดคลี่คลายคดีของแตงโมเตรียมที่จะมีการแถลงความคืบหน้าสำนวนหรือแม้แต่อาจจะมีคำยืนยันเกี่ยวกับช่วงเวลาตกเรือหรือจุดพิกัดที่ตกเรือในฐานะโปรดิวเซอร์ที่มีการดูกล้องวงจรปิดหรือคลิปในคดีนี้มามากจึงรอความชัดเจนจากเจ้าหน้าที่หรือชุดคลี่คลายคดีขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ